สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆทานกันค่ะ เมนูตับหมูหวานนะคะ เมนูตับหวานวันนี้เราใช้ตับหมูค่ะ นี่คือผักนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีข้าวคั่วพริกป่นค่ะ หอมแดงหั่นค่ะ ตับหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ผักนะคะ ใบหอมใบผักชีใบผักชีฝรั่ง แล้วก็นี่คือเครื่องเทศสำหรับต้มน้ำซุปเพื่อลวกตับหวานของเราค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวของตับหมูนะคะ เมื่อต้มจนหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตับหมูที่หั่นไว้ลงไปค่ะ น้ำเดือดๆนะคะ ใส่ตับหมูลงไปแล้วปิดไฟเลยค่ะ แล้วรีบตักตับของเราขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะสุกมากเกินไปไม่อร่อยค่ะ แล้วตับก็จะแข็งด้วย ลวกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปเตรียมตัวคลุกค่ะ ตักออกจากน้ำร้อนแล้วนะคะ เอาไปน็อกน้ำเย็นทีหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็นำมาคลุกนะคะ เราจะเอาหัวข่าติดมาด้วยนะคะ หัวข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชีนะคะ อยากให้หอมๆค่ะ นี่เป็นข่าอ่อนที่ไม่อ่อนมากค่ะ ใส่พริกป่นลงไปค่ะ เราจะมาคลุกแล้วนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มากค่ะ แต่เราทานเผ็ดไม่ได้เราใส่นิดเดียวค่ะ ใส่ชูรสค่ะ น้ำปลานะคะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ พริกป่นชูรสน้ำปลานะคะ คลุกให้เข้ากันก่อนค่ะ ในส่วนของเราเราชอบใส่เครื่องเทศติดไปด้วยคือหัวข่านะคะ เพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็ไวเขียวดับคาวด้วยค่ะ เสร็จแล้วใส่หอมแดงลงไปคลุกค่ะ หอมมาแล้วค่ะ หอมหอมค่ะ ตับเด้งๆเลยนะคะ จากนั้นใส่มะนาวลงไปค่ะ มะนาวสดๆเก็บจากต้นเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวๆก็ใส่สักลูกสองลูกเลยค่ะ ไก่เปรี้ยวน้อยก็ใส่ซีกเดียวก็พอค่ะ พอได้กลิ่นมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หอมมากๆค่ะ อยากทานแล้วค่ะ ข้าวคั่วค่ะ คั่วเองใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ ใส่ใบผักที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ใบหอมใบผักชีใบผักชีฝรั่งค่ะ ใส่เยอะๆค่ะหอมดีค่ะ แล้วเป็นผักได้ด้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบปลาร้านะคะ ชอบน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยได้ค่ะ เราใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ถึง2ช้อนแล้วค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมขึ้นอีกนิดนึงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่คือตับหวานของเราค่ะ ทำไปกลืนน้ำลายไปนะคะ สุดท้ายใส่ใบสะระแหน่โรยหน้าค่ะ สะระแหน่ก็จะใส่หลังสุดเพราะว่า ถ้าเราใส่ช่วงแรกๆ เราคลุกเคล้าไปมาเขาจะช้ำทำให้ไม่อร่อยค่ะ จาก รสชาติหอมๆของสะระแหน่ก็จะออกขมนิดนึงค่ะ ถ้าเราคลุกเคล้านานๆนะคะ เราก็เลยใส่ทีหลังค่ะ หรือใส่โรยหน้าเฉยๆก็ได้ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูตับหวานของเรา ใครชอบผักอะไรก็จัดเต็มเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปทานด้วยกัน